กองทัพไทยคือการผนึกกำลังระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ โดยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุด อำนวยการร่วมทั้งสามเหล่าทัพให้เป็นเอกภาพและหนึ่งเดียวกัน ทั้งในยามปกติ ยามสงคราม และในยามที่ประเทศมีภัย ดังเช่นสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ที่ทุกเหล่าทัพระดมสรรพกำลังช่วยเหลือประชาชนด้วยการบูรณาการร่วมกัน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน อาสาสมัครกู้ภัย จิตอาสา มูลนิธิและภาคประชาชน อย่างเป็นระบบด้วยความสามัคคี และมีประสิทธิภาพ แม้น้ำจะไหลเชี่ยว อุปสรรคจะถาโถม สายลมจะรุนแรงเท่าใด แต่ด้วยแรงกาย แรงใจ ประสบการณ์จากการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงของกำลังพลทุกนาย ก็ทำให้ภารกิจช่วยเหลือชีวิตประชาชน ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จนสถานการณ์เบาบางลง แต่การช่วยเหลือยังไม่จบสิ้น ภารกิจกองทัพยังคงไม่หยุดยั้ง ล่าสุดหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองทัพบกและหน่วยงานอื่นๆ กำลังเร่งฟื้นฟู ช่วยเหลือเคลื่อนย้ายซากปรักหักพัง ดินโคลนที่ทับถม ทำความสะอาดพื้นที่ประสบภัย เพื่อให้เชียงรายกลับมาปกติและสวยงามดังเดิม
ขอบคุณนะคะทหารทั้งของกองทัพไทยทั้งสามเหล่าทัพที่มาช่วยท่านเสียสละเวลาแล้วก็มาช่วยเราค่ะซาบซึ้งและยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกหน่วยงาน
แล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน One Team ทัพไทย กองทัพเพื่อประชาชน The Royal Thai Armed Forces for People.